หนึ่ง
สูดใจก่อนลูกสูดใจเข้าปอดก่อน
สอง สาม สี่
กุศลของโรงแรมแห่งหนึ่งมี วันนี้จะมาอ่านโครงการและการอ่านเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อ
ก็จะมีทำบุญตักบาตรนะคะ เป็นพิธีการทางศาสนานะคะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพลชัยชุมปัญญาประธานกรรมการ นางศรีสุดาทิพย์สิงห์ กรรมการ นายบุญถิ่นภูดินทราย กรรมการและเลขานุการ รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา หก เดือน นางสาวนาสินีพลเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบังป่าโจด นางสาวนาสินีพลเศษ เกิดวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบแปด ปี บรรจุรับราชการวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อายุราชการ สิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงบังป่าโจด ประวัติการทำงาน ตำแหน่งครูผู้ช่วยและตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านนายแยง ตำแหน่งครูชำนาญการและครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านพังโคนจำปาสามัคคีวิทยา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนหนองหลวงวิทยานุกูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงบังป่าโจด วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เสริมสร้างสมรรถนะที่จำเป็นสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาครูมืออาชีพบนพื้นฐานของความเป็นไทยภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างยั่งยืน บริบทโรงเรียนบ้านดงบังป่าโจด ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ แปด ไร่ เขตพื้นที่บริการบ้านดงบังหมู่ สาม และบ้านป่าโจดหมู่ สี่ ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบหก คน โดยระดับชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบห้า คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน
ถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดคน
ไปอาจจะ
องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะสำคัญที่กำหนดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและสามารถเป็นแบบอย่างได้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนเป็นแขกรับเชิญ
จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาระบบการนิเทศภายในให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย นิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ นำผลจากการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้มาใช้สำหรับการปรับปรุงพัฒนา สอง ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเพื่อให้บรรลุค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้และสามารถเป็นแบบอย่างได้
ได้เท่าไหร่แล้วค่อยไปคูณส่วนให้มันเป็น
สาม ด้านการบริหารความเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์และพัฒนานวัตกรรมทางด้านการบริหารจัดการที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเพื่อพัฒนาให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายของมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนรวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาแห่งความสุข สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายและประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาสถานศึกษา
นะคะเป็นพิธีการทางศาสนานะคะ
และให้การบริการวิชาการแก่ชุมชนสถานศึกษาและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรวมทั้งมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่สองการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลงซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ จากนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองที่เน้นให้สถานศึกษาทุกแห่งเกิดภาพลักษณ์สถานศึกษาไชไลปลอดภัยมีคุณภาพ
ถ้าเราอ่านนิยาย ใจอาจจะทำให้เราจำชีวิตได้อย่าง ยากลำบาก และอาจตาย ได้ในที่สุด
วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลโดยใช้ดงบัง Smart School Model ในการบริหารงาน ขั้น Input หรือวิสัยทัศน์โดยการกำหนดข้อมูลและภาระงานรับผิดชอบการกำหนดเป้าหมายขององค์กรมาตรฐานงานและเป้าหมายที่ชัดเจน ขั้น Process หรือภารกิจโดยใช้การปฏิบัติที่เป็นเลิศมีความรับผิดชอบการปรับเปลี่ยนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยโดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน และ Output หรือเป้าหมายคือ Smart School ได้แก่ Smart Director ผู้บริหารก้าวไกลด้านวิชาการ Smart Teacher ครูเชี่ยวชาญด้านการสอนและ Smart Student นักเรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย โดยใช้กลยุทธ์วงจร พี ดี ซี เอ มาใช้ในการเป็นกลยุทธ์สร้างพัฒนาและตรวจสอบในแต่ละขั้นของโมเดล การปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง สถานศึกษาไชไลปลอดภัยมีคุณภาพ สถานศึกษาไชไล ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้สวยงามมีประโยชน์และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน
เป็นก้อนอยู่สีนะ
ปลอดภัย ดำเนินการตรวจสอบความสะอาดของอุปกรณ์อาคารและสถานที่ต่างๆพัฒนาให้มีความสะอาดและปลอดภัยต่อการใช้งาน ติดกล้องวงจรปิดดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินและนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพ โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียนส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการทดสอบของคะแนนการสอบโอเน็ตเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในรายวิชาภาษาไทย ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ และรายวิชาวิทยาศาสตร์ สี่สิบจุดเก้าสี่ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีผลการทดสอบการอ่านอาทีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการอ่านออกเสียงคะแนนเฉลี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า การอ่านรู้เรื่อง แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ รวม สอง ด้าน เก้าสิบเอ็ดจุดหกสอง ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ
ตั้งใจเรียนนะคะ เออเรียนเนยนี่เป็นคนหนาสมความตั้งใจไว้ด้วยลูกเด้อ
องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดทุกประการ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครูศิษย์ชุมชนสร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าใจสภาพรายได้ไม่ใช้จ่ายเกินฐานะใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าเหมาะสม รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อคนรอบข้างและปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา